สวัสดีครับพบกับผมนะครับแฟรงค์ฝ่ายขายจาก KOCOM THAILAND วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาทำความรู้จักกับ digital door lock นะครับของ KOCOM รุ่นนี้มีชื่อว่า KDL นะครับ เจ็ดหนึ่งเก้าศูนย์ SPK นะครับเป็นแบบ Push Pull นะครับดีไซน์สวยมากๆนะครับแล้วมี สอง สีเลือก สีเงินนะครับแล้วก็สีทอง ส่วนวิธีการเข้าบ้านก็หลากหลายวิธีเช่นกันนะครับ เริ่มต้นจากรหัส การ์ด กุญแจ ลายนิ้วมือนะครับรวมไปถึง Application จากมือถือด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของมันกันเลยนะครับ แตะนะครับ ใส่รหัสที่เราเซตไว้นะครับ กดดอกจันเพื่อ confirm ถัดมานะครับ ใช้การ์ดแตะนะครับ การ์ดของเรามี สอง ขนาดนะครับ จะเป็นขนาดเล็กแบบนี้ หรือจะเป็นขนาดเท่าบัตรเครดิตก็ได้นะครับอยู่ที่ลูกค้าเลือกนะครับ แตะเปิดประตูนะครับ ถัดมานะครับก็จะใช้อ่าลายนิ้วมือก่อนแล้วกันนะครับ นะครับ ถัดมาก็ กุญแจนะครับคือถ้าเกิดเรานิ้วขาดนะครับ หรือว่าลืมรหัส ลืมการ์ดใช้กุญแจนะครับ หรืออาจจะเป็นในกรณีถ่านหมดนะครับ ใช้กุญแจไขได้ ครับประมาณนี้ แล้วพิเศษไปกว่านั้นนะครับ Application มือถือครับ เราใช้มือถือทุกวันอยู่แล้วพกติดตัวตลอดนะครับ เราคิดซะว่ามือถือเป็นกุญแจบ้านนะครับ เปิดมือถือขึ้นมานะครับ แล้วก็เข้าไปที่ Application ที่ชื่อว่า KOCOM Push Lock นะครับ พอเราแตะเข้าไป Application นะครับ เราเปิดขึ้นมา เดี๋ยวมันจะ connect แล้วก็เปิดประตูบ้านให้เรานะครับ อ่านี่นะครับ เรียบร้อยแล้ว ฟังก์ชันการใช้งานของรุ่นนี้ก็จะมีประมาณนี้นะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเข้ามาที่บริษัท ดี เอส ที In Trading นะครับ หรือเว็บไซต์ KOCOM Thailand แล้วก็ตัวแทนจำหน่ายของเรานะครับ ทั่วประเทศเลย ตัวแทนจำหน่ายดูได้จากเว็บไซต์ของเราเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ